สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันจันทร์วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ หก นะครับ เทศกาลธรรมดา จะนำบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญบรนาร์ดอธิการ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นข้อคิดจิตเตือนใจจะนำไปปฏิบัติในชีวิตในวันนี้และวันต่อๆไปได้ คือหัวข้อท่านเขียนไว้ว่าการแสวงหาปรีชาญาณ ท่านบอกว่าจงแสวงหาปรีชาญาณในเมื่อยังจะพบได้ จงเรียกหา ปรีชาญาณเมื่ออยู่ใกล้ ท่านอยากจะทราบไหมว่าปรีชาญาณอยู่ใกล้แค่นี้ คำว่าอยู่ใกล้ท่านในใจท่าน และบนริมฝีปากของท่าน หมายถึงท่านแสวงหาอย่างจริงใจ ในเมื่อท่านมีปรีชาญาณอยู่ในจิตใจ ความฉลาดรอบคอบจะหลั่งมาจากริมฝีปากของท่าน แต่จงระวังให้ความฉลาดรอบคอบนั้นไหลจากริมฝีปาก แต่อย่าให้ไหลออกไป หรืออย่าให้ท่านสำรอกออกไป ถ้าท่านได้มาซึ่งปรีชาญาณก็เท่ากับท่านได้น้ำผึ้ง <coughs> แต่ท่านจงอย่ารับประทานเข้าไปมากนัก จะทำให้อิ่มเกินไปและสำรอกออกมา จงรับประทานเพื่อให้ท่านนั้นหิวอยู่เสมอ ปรีชาญาณกล่าวว่า ใครรับประทานเรา จะหิวอยู่เสมอ อย่าคิดว่าท่านมีปรีชาญาณมากเกินไป อย่ารับประทานเข้าไปมากนัก เกรงว่าท่านจะสำรอกออกมา ถ้าท่านทำดังนี้ปรีชาญาณที่ท่านมีอยู่ก็จะถูกยกเอาไปเสีย เพราะท่านจะเลิกหาแสวงหา ขณะเมื่อปรีชาญาณอยู่ใกล้และเมื่อพบได้จงแสวงหาและขอความช่วยเหลือจากปรีชาญาณ โซโลมอนกล่าวว่าผู้ที่รับประทานน้ำผึ้งมากไปให้ผลร้ายแก่ตนเอง เช่นเดียวกับผู้ที่แสวงหาเกียรติมงคลให้ตนเอง จะต้องถูกทับถมด้วยเกียรติมงคลนั้น เป็นบุญของบุคคลที่ได้พบปรีชาญาณ ยังเป็นบุญยิ่งกว่าอีกแก่บุคคลที่เจริญชีวิตในปรีชาญาณ เพราะเขาจะได้เห็นผลมากมาย มีอยู่สามทางที่ปรีชาญาณหรือความฉลาดรอบคอบนั้นเกิดผลอุดมในท่าน ถ้าท่านสารภาพความผิดของท่าน ถ้าท่านถวายการขอบพระคุณและสรรเสริญ และถ้าคำพูดของท่านนั้นเป็นแบบอย่างที่ดี มนุษย์เชื่อด้วยจิตใจดังนี้แหละ เขาจึงชอบธรรม เขายอมรับด้วยริมฝีปากของเขา เช่นนี้แหละเขาได้รอด บุรุษผู้ชอบธรรมเริ่มสุนทรพจน์ของเขาโดยกล่าวโทษตัวเอง ขั้นต่อไปเขาถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเป็นเจ้าและขั้นที่สามถ้าเขาเปี่ยมด้วยปรีชาญาณเขาก็จะเป็นที่ประทับใจของเพื่อนบ้านครับพี่น้องนักบุญเบรนาร์ดอธิบายเรารู้จักนะกับคำว่าปรีชาญาณเนี่ยก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับเมื่อก่อนเราก็เคยเคยพูดกันถึงปรีชาญาณคำว่าปรีชาญาณนั้นก็คือพระเป็นเจ้าเนี่ยคือ สิ่งที่พระองค์ทรง บันดาลให้มนุษย์นั้นเจริญชีวิตแล้วก็เจริญชีวิตด้วยความถูกต้องเจริญชีวิตด้วยความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาความรอบคอบนะรู้จักที่จะแยกแยะตัดสินใจอะไรต่างๆให้มีความฉลาดนั่นเองความฉลาดความฉลาดในที่นี้คือฉลาด ที่จะใช้ชีวิตอย่างดีเป็นคนดีเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติตนแล้วก็มีความรักในพระเป็นเจ้าในเพื่อนพี่น้องของตนเองนะครับนี่คือ สิ่งที่เราได้ข้อคิดในวันนี้แล้วเราอ่านดูเราจะแปลกใจนิดนึงว่าทำไมนักบุญเบรนาร์ดนั้นก็บอกว่าเออปรีชาญาณเนี่ย มันเหมือนน้ำผึ้งนะอย่ากินกันมากจนเกินไปเพราะว่ากินมากไปแล้วประเดี๋ยวมันก็จะต้อง สำรอกออกมาจะต้องอึดอัดอะไรต่างๆความจริงแล้วท่านก็เปรียบเทียบนะว่า ให้มีชีวิต ด้วยความพอดีมีชีวิตด้วยความสุภาพถ่อมตนนะ มีชีวิตแล้วก็อาศัยทีละเล็กละน้อยด้วยความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาและให้เป็นชีวิต ของตนจริงๆให้ปรีชาญาณนั้นเข้ามาและมี ส่วนหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของแต่ละคนจริงๆและตรงนั้นเอง ก็จะทำให้คนนั้นได้เจริญก้าวหน้าและเป็นบุตรที่ดีของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีของกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เมื่อเราพูดถึงคำว่าปรีชาญาณเนี่ยเราก็คงไม่ต้องไปคิดถึงอื่นเลยก็คิดถึงพระเป็นเจ้า ปรีชาญาณก็คือพระพรของพระเป็นเจ้าที่พระองค์ประทานให้กับเราที่พระองค์ให้มาในชีวิตของเราให้เรารู้จักทำดีให้เรารู้จักแยกแยะให้เรารู้จักหลีกหนีความไม่ดีต่างๆแล้วก็รู้จักที่จะเจริญชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นแล้วก็ค่อยๆที่จะพัฒนาปรับปรุงตนเองไม่ใช่ว่าไปทำเหมือนกับคนที่เจอของของดีเจอข้าวเหมือนกับทานอาหารเนี่ยนะเวลาที่เราไปรับประทานอาหารเนี่ยโอ้อาหารนี่มันถูกปากอาหารนี่เราชอบกินซะเยอะเลยกินซะจนภาษาตลาดบอกกินซะพุงกางเลยกินซะอิ่มจนเกินไปเนี่ยมันก็เป็นผลร้ายต่อชีวิตต่อตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเมื่อเราพบ ปรีชาญาณพบพระเป็นเจ้า ก็ขอพระเป็นเจ้าประทับอยู่แล้วก็พระองค์จะทรงดูแลเราเพียงแต่ว่าให้เรามีความสุภาพถ่อมตนและน้อมรับน้อมฟัง พระวาจาที่พระองค์ตรัสกับเราในชีวิตในจิตใจของเราในแต่ละวัน ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ